หลังจากเทสกลับมานะคะ เรามาดูคำศัพท์ชุดต่อไปกันค่ะ ตัวนี้คือ กัว กัว ซึ่งกัวแปลว่าเคยทำอะไร ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ กัวจะตามหลัง verb นะคะ เช่น ที่นี่คือที่ไหนคะ โรงพยาบาลใช่ไหมคะ โรงพยาบาลทุกคนน่าจะเคยไปค่ะ เคยไป เราจะพูดว่าไงคะ去过去过ต่อมา这是包子ซาลาเปาทุกคนเคยกินใช่ไหมคะคำว่าเคยกินจะพูดว่า吃过吃过และอันสุดท้ายนี่คือเสื้อยืดทุกคนอาจจะเคยใส่เสื้อยืดใช่ไหมคะคำว่าเคยใส่จึงพูดว่า穿过穿过เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ再跟着老师复习一遍去过吃过穿过เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะจึงอ่านว่า穿过แปลว่าเคยใส่นั่นเองค่ะ穿过และตัวนี้นะคะเป็นลักษณะนามอีกแล้วค่ะ ตัวนี้อ่านว่าซื่อซื่อซึ่งแปลว่าครั้งนะคะ กี่ครั้งคะหนึ่งครั้งเราจะพูดว่า一次一次หนึ่งครั้ง เราไปทวนคำศัพท์อีกทีนึงค่ะ过เคย穿过เคยใส่次ครั้ง一次หนึ่งครั้ง次ครั้ง穿过เคยใส่过เคย穿过เคยใส่一次หนึ่งครั้ง และมาถึงคำศัพท์เซตสุดท้ายแล้วค่ะ เซตนี้อย่าลืมนะคะ อ่านก่อนที่เราซื้อจะอ่านพร้อมคำแปลด้วยนะคะ ไปเริ่มเลยค่ะ这นี่件ชิ้นหรือตัว衣服เสื้อผ้า他เขาผู้หญิง去年ปีที่แล้ว穿สวมใส่过เคย 穿过เคยใส่ 次ครั้ง 一次หนึ่งครั้ง 件ชิ้นหรือตัว 衣服เสื้อผ้า 去年ปีที่แล้ว 穿过เคยใส่ 一次หนึ่งครั้ง หากจำคำศัพท์ได้หมดทุกคำแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วงเทสได้เลยค่ะ